อ่าสวัสดีครับแม่ครู่สวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
ก็หวัดดี
ค่ะ
เอฟ ซีซุผู้ซุคนนะคะ
ครับผม
มื้อนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะคะตอนนี้บ่ายสาม
ครับผม
ค่ะบ่ายสามก็สิมาบอกบุญพี่น้องนะคะเอฟ
ครับ
ซี ที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้คือมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดหลังจากที่งานแม่ครูแล้วเมื่อวานไปยโสยามมื้อเว็นนะคะไปลำ
โอ้วันติดงานยโสธร
แม่นแม่นนั่นงานบุญบั้งไฟเพิ่น
ครับผม ครับ
ค่ะก็แม่ครูก็เดินทางมาฮอดโดนเติบล่ะค่ะก็เลยสิอัดคลิปให้ เอฟ ซี ผู้ว่าสิมาร่วมบุญมื้อว่ามื้ออื่นนี่เนาะค่ะ
ครับผม
ว่ามีหยังแหน่ช่วงเช้าเนาะค่ะเริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงเช้ามาหนึ่งโมงเช้าเป็นต้นไปเลี้ยงพระนะคะพระเจ็ดรูปเด้อค่ะผู้ใดสิมาตักบาตรอยู่หอปู่ชีปะขาวนี่ล่ะมาได้
ครับ ครับก็มี เอฟ ซี โทรมาหลายถามหลาย
ค่ะเรียบร้อยแล้วก็สิมีโปงลางกลองยาวรำถวายปู่รำถวายปู่พร้อมกับนางรำนะคะรำบวงสรวงที่เฮาได้บอกกล่าวปู่ไว้แล้วช่วงบ่ายนะคะบ่ายสามสี่โมงแลงก็สิมีวงดนตรีนะคะมีวงดนตรีแล้วก็จัดเลี้ยงกินเลี้ยงกันนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะก็บ่เกินห้าทุ่มนะคะ
ครับผม
ระยะนี้ล่ะสามทุ่มสี่ทุ่มไปนะคะว่าไปค่ะผู้ใดอยากมาร่วมมื้ออื่นมีแกงปลาร้านำเพราะว่าปลาร้ามีมี เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเหมาปลาร้าแม่ครูนะคะ
โอ้มีเจ้าภาพอีกแล้วครับ
ค่ะมีเจ้าภาพคือเขาเขียนไว้แล้วล่ะแม่ครูก็เลยลืมชื่อนั่นมันหลายคนหลาย
ครับผม
ค่ะก็มีนาคน้อยมีขาเหียนนะคะเพิ่นเขียนรายชื่อไว้
ครับ
ผู้เพิ่นสิมาเฮ็ดโรงทานพร้อมกับทีมงานแม่เตียงนะคะพร้อมกับอาหารการกินเพิ่น
ค่ะคุณ
ค่ะมาร่วมบุญนำกัน
แล้วก็มีไอติมของอือ
เออไอติมก็มีเด้เนาะแตงโม
ครับ
เพิ่นเพิ่นแจ้งมาอยู่ว่ามีไอติมพร้อมมีโรงทานไอติมค่ะแล้วก็มีปลาร้าแกงนะคะช่วงเช้าผู้ใดสิมาทำบุญตักบาตรก็ขอเชิญได้นะคะเริ่มตั้งแต่สองโมงเช้ามีมมหรสพครบครันแต่ว่าบ่ได้เอาชุดใหญ่ค่ะเอาชุดธรรมดาเพราะว่าเราเฮ็ดพอเป็นพิธีได้บอกกล่าวปู่แล้วก็สำหรับปัจจุปัจจัยลูกหลาน
ครับ
เอฟ ซี เนาะค่ะสายบุญปู่ตาผู้เพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นร่วมบุญมาเพิ่นก็ผ่านมาทางยิ้มแด่แตงโมแด่น้องไอแด่จังซี้เทิงของแม่ครูเนาะค่ะของนาคน้อยก็สิรวบรวมเนาะค่ะของยิ้มนี่เพิ่นก็สิรวบรวมเป็นต้นเนาะค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
เป็นต้นให้ของแตงโมก็ต้นแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เฮ็ดเป็นต้นพร้อมกับน้องไอนะคะที่ฝากมาเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นต้นถวายปู่แล้วก็สิแห่แห่เป็นพิธีแล้วก็สิเอาไปร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์
ครับผม สาธุสาธุ
วัดโพชุมวันที่สามสิบวันที่สามสิบแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปวัดโพชุมแล้วก็มีแกงปลาร้าคือกันแล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดอยู่วัดป่าบ้านมืดเพราะว่ามันมันงานจ่อทุกทุกงานนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันงานจ่อเพราะว่าแม่ครูก็รับงานเป็นหยังคือได้รับงานรู้จักบ่ปู่ตาหางานให้
<laughs>
<laughs> ปู่ตาว่าคันผู้ใดสิเอาหมอลำสมจิตกับหมอลำหอมหวน เอาปู่ตาไปไปบ้านนำ
ครับผม <chuckles>
พอสิให้คนละเก้าสิบ เก้าสิบนะเยี่ยม
อืม ครับผม
เพิ่นมัดจำเอาปู่เก้าสิบขอขอให้ร้านแตกเด้อว่าซั่นคุณสุดสวย
ครับ
โคราชเพิ่นได้ตามคำขอนะคะ
ครับผม
แม่ครูก็ได้ไปแล้วนะคะ วันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองเป็นมื้อสันวันดีพร้อมเด้เยี่ยมปู่หามื้อให้
ครับผม
เป็นบังเอิญบังเอิญหยังก็บ่จักวันที่ยี่สิบสองแม่ครูไปกินข้าว
อา ครับผม
ไปพ้อกับปู่ศิลา
โอ้ ปู่ศิลาโอ้
กับอาจารย์สุริยัน
โอ้ครับ
โดยบังเอิญเนาะค่ะแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับ โอ้ ยากอยู่ครับ
ค่ะบัดนี้ปู่ก็เลยไปจั่งใดบุแม่ครูได้ไปรำถวายเสียงสงสัยว่าอันต่อไปเนี่ยสิได้รำดู๋เพราะว่างานปู่สิเข้า
เออ ครับผม
ค่ะไปรำถวายเสียงปู่ศิลาได้ของดีมานี่ได้เนี่ย
โอ้แม่ครูได้ของดีจากปู่ศิลาเนาะครับ
ค่ะ ค่ะคนละเหรียญกับ
รับกับมือเลยครับผม
รับกับมือ
ครับ
เออแล้วบัดนี้มีมี
สวยงามเนาะครับ โอ้
มีใบละพัน
อืมแบงค์พัน
ปู่ศิลาเพิ่นให้ทิปแม่ครู
ค่ะ
โอ้ ครับผม
ค่าท้ายเจ็ดศูนย์สี่
เจ็ดศูนย์สี่
ค่ะเจ็ดศูนย์สี่ค่ะ
ค่าท้ายของแม่ครูเจ็ดศูนย์สี่
ค่ะเอฟ ซี ได้ฟังแล้วจดไว้เนาะค่ะ
ค่ะจดไว้ค่ะจดไว้มันสิลืมเพราะว่าไปกราบปู่ศิลาปู่ศิลาเอ้าว่าซั่นแล้วว่านกแต่แต่บินขวมหยังน้อว่าซั่นแล้ว
ครับ เออ
ค่ะ ค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่สิหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลก็
เออ เออ
สลับเนาะค่ะ จะเป็น ศูนย์สี่ เอ๊ย สี่ศูนย์เจ็ดจั่งซี้ค่ะ
สี่เออ
สลับเอาเนาะค่ะ
แม่นเราต้องเราต้องสับกันสลับกันเด้อค่ะเด้อถ้าสำหรับแม่ครูหยิบจับได้คือเจ็ดศูนย์สี่
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้บัดนี้อาจารย์สมจิตเราได้ใบหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์
ครับผม โอ้แปดเจ็ดศูนย์
อืม
เยี่ยมเจ็ดศูนย์อันตราย
<coughs> ครับผม
ค่ะ
อืม
แปดเจ็ดศูนย์
อืม
สี่เจ็ดศูนย์แม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
นี่ล่ะ
มาลงท้ายด้วยตัวเดียวกัน
บัดนี้ลงท้ายเจ็ดศูนย์ค่ะแต่ว่าแม่ครูมักบาดเนี่ยที่แม่ครูมักหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดศูนย์แม่นบ่
ครับผม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าติดเจ็ด
สาธุสาธุครับ
นี่ล่ะ เอาให้พินิจพิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะเพราะว่ามันจะบ่ผิดกฎหมายหาเที่ยเจ็ดศูนย์สี่อาจจะเป็นเลขท้ายสามตัวแม่นบ่เยี่ยม
ค่ะ
ครับผม
เจ็ดศูนย์อาจจะเป็นเลขท้ายสองตัว
เออ <chuckles>
ค่ะ
บ่แน่เด้ขึ้นเวทีแม่ครูก็มีแนวเว้าอยู่เด้ขึ้นไปหาเที่ยก็เผลอเว้า
ค่ะ
ครับ
ก็สิปู่ไปแอ้มแปะปู่ว่าคันอยากได้ปู่ตามมาลำอีกอย่าลืมเจ็ดศูนย์คือว่าอิหยังก็มื้อนั้นแม่ครู
อ๋อ
ค่ะ
ขึ้นเวทีแม่ครูก็
ครับผม
ค่ะ
ลืมเนาะ
ค่ะไม่
โอ้ ไอ้ ไอ้เสี่ยจ่อยทาง เอ่อนครพนมก็โทรมาอยู่
เอ้อ
โอ้ สัน ศรีสงครามครับ
บ่
ว่าโทรมามื้อเช้านี้ว่า
โอ้
แม่ครูเพิ่นสินั่นบ่น้อ มื้ออื่น อั่น สิจัดงานบ่ครับ
เออ
ไอ้ ก็ ก็รับปากทันได้ถามแม่ครูเบิ่งก่อนเด้อครับ
โอ้ เออก็ก็เพิ่นกำลังติดตามเชิญนะคะเด้อมาเลยมาเลยมื้ออื่นมาม่วนนำกันนะคะมาใส่ชุดนักเรียนมาย้อนยุคยุค
แม่นครับผม ครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์บ่
ค่ะ
แม่ใหญ่จ่อยค่ะหลายผู้หลายคนแตงโมก็เตรียมโบผูกผมไว้แล้ว
ค่ะ
เทิงโบใส่คอใส่หน้าเอิกโบติดหัวบ่เทิงนาคน้อยม่วนกุบแม่เตียงแม่เลี้ยง
ค่ะ
แม่ฮวก
อืม
ค่ะหลายผู้หลายคนทีมงานลูกหลานปู่ปู่ก็สร้างความม่วนซื่นให้ลูกหลานนั่นล่ะบ่ซีเรียสบ่บ่เซ็งจั่งซี้น่ะค่ะ
ค่ะ
ครับผม
หลังจากที่เลี้ยงพระเรียบร้อยก็มีทีมงานพ่อมนตรีนะคะกลองยาวนะคะกลองยาวแล้วก็เป็นโปงลางดีดไหพร้อมเด้ยิบ
ครับ อืม
ค่ะ
มาเด้อค่ะเด้อ
ชุดเก่าอ๋อ งามอยู่ครับชุดเก่านี่ครับผม
ค่ะสุดอย่างสวยงามนางรำพร้อมเด้
อ๋อ มีนางรำพร้อม
มื้ออื่นมีนางรำพร้อม
อืมครับ
ปู่ว่านางรำพร้อมบัดนี้เสร็จจากชุดของเพิ่นแล้วก็สิเป็นชุดของแม่ครูรำไหว้ปู่แล้วผู้ใดอยากรำถวายปู่ก็มาได้ผู้ใดพร้อมมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ
อืม ครับ
ค่ะ
รำถวายปู่แล้วก็แม่ครูอาจจะถ่ายเพลงมิวสิกเพลงนั้นเยี่ยม เอ็ม วี เพลงอาการของใจ
อ๋ออาการของ
ค่ะ
ค่ะอาการของใจก่อนเนาะค่ะ
ใจ ครับผม
พอได้โอกาสนะนะได้แต่งตนแต่งตัวเราก็บ่แน่แล้วก็มาแห่บัดนี้แห่ต้นผ้าป่าอ้อมนี่ล่ะอยู่หน้าหอปู่นี่ล่ะ
ครับ ครับผม
เสริมสร้างบารมีเพราะว่าอันใดเราอธิษฐานไว้มันเฮาเฮาได้เฮาก็เฮ็ดตามคำเว้าคือคนสุดสวยค่ะเพิ่นเพิ่นบ่นว่าคันได้ก็สิเอาหมอลำแม่ครูไปโคราชได้ไปอีหลีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคุณแม่อิหยังน้ออิหยังอิหยังก็เลาเลาว่าอิหยังน้อจำชื่อเลาบ่ได้เลาแฮ่งว่าโอ้นางมะลิ
อืม
<laughs> มะลิ
หมอ
โอ้ แม่มะลิ
มะลิแต่ว่าปู่ว่านางมะลิเพราะว่ามันบ่มีสระอีของเรา
บ่ บ่มี บ่มีสระอะครับ
ค่ะ
<chuckles>
เออบัดนี้วันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะยามกลางเว็นอยู่อยู่ทางอิหยังก็หนองเรือรึอิหยัง
ไอ้ หนองเรือครับ
ตำบลบ้านผืออำเภอหนองเรือนี่จังหวัดขอนแก่นนี่เนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
นี่ล่ะวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะพบพ้อกันอยู่บ้านแม่มะลิแม่มะลิ
<chuckles>
<laughs> เพราะว่าเพิ่นว่าได้เว้ากับปู่แล้วบ่เอาบ่ได้บ่ได้งวดงวดสิมาปู่สิบ่ให้
ครับ
<laughs> เอามาแต่เราได้เท่าใดแม่ครูก็ลืมปู่ปู่ว่าให้ค่าน้ำมันเท่าใดบุได้กลับมาอีกเด้อว่าซั่นว่า
อืม
พ่อก็อยากไปคือกันอยากไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานว่าซั่นผู้เพิ่นบ่นบัดนี้มีมีแม่แม่เลี้ยงแม่เตียงเนาะแม่เลี้ยงแม่เตียงแม่แดงแม่ฮวกนะคะวันที่เท่าใดก็ยิ้มเข้าไปวันวันที่ยี่สิบสี่
ครับผม ครับ หว่างยี่สิบสี่ ครับ
เออยี่สิบสี่กลางเว็นคือกัน
ครับผม
การรำถวายปู่ค่ะเพิ่นก็ว่าได้บนบานศาลกล่าวบอกปู่แล้วเออได้ก็สิเอาไปคือกันแล้ววะว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นก็ได้อีหลีนี่ค่ะคำอธิษฐาน
อา แม่นครับ
ค่ะเพิ่นก็จ้างหมอลำไปแล้วก็ให้ปู่ไปเหยียบให้ว่าเว้าเถาะไปปู่ก็ห่าเที่ยเพิ่นก็ร้อยเรื่อยดอกขึ้นเวทีบ่จักอิหยังเว้าไปค่ะห่าเที่ยมันก็อาจจะเป็นโชคหมานของเราเนาะ
ครับ <chuckles> ครับผม
ค่ะ
ให้ปู่ไปเหยียบบ้านเหยียบช่องให้ไปเห็นบ้านลูกหลานแหน่จั่งซี้น่ะผู้ใดก็อธิษฐานจั่งซี้เนาะยิบ
ครับ
ค่ะผู้ใดอยากได้ก็อธิษฐานเอาเนาะค่ะเราก็ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปนำ
แต่ว่าอั่น ปู่ไปกระซิบ อั่น ไอ้เจ๊สดสวยอยู่ อั่นโคราชเพิ่นว่า
ติ
ก่อนปู่สิขึ้นรถแม่นบ่ อั่น อยู่หน้าบ้านเพิ่นว่า สิบหก ว่าซั้น <laughs> ครับ
ติ ติ เออตัวนี้ก็เอาไว้เด้อเด้อครับ
<chuckles>
เลาว่าเลาสิกลับไปอีกติปู่
ครับ ครับ สิบ่สิบเก้าตั่วบ่
<laughs> เออแม่นอีหลีเด้เนาะ
ครับ
แม่ครูก็เริ่มเบิ่งคลิปเยี่ยมเด้อ
ค่ะ
อืม
คลิปสั้นบ่เยี่ยม
ครับ
อันว่าอิหยังก็ของน้องไอ้เนาะ
ของน้องไอครับ
เออว่าตอนสิขึ้นรถแหม
ค่ะ
<chuckles>
พอดี เอฟ ซี เพิ่นหุมมา
ครับ
ตัวใดปู่ตัวใดก็เลยว่า ตัวใดปู่ปู่ก็เลยว่าสิบหกจังซี้นะ
ปิดเสียงไว้ตัว
ค่ะ
แล้วพอสิกลับมาอีกเด้อสิได้มาร้องเพลงอีกม่วนม่วนม่วนระหว่างสิแหมสิบหก สิบเก้าก็อย่าลืม
อือฮึ
ค่ะ
<laughs> เฮาก็นำตลอดล่ะสิบหก สิบเก้า
ครับผม
สำหรับตัวเลขตัวเบอร์ที่แม่ครูหยิบจับเสี่ยงโชคเนาะเดี๋ยวนี้เก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
ครับผม
กลับหมดเด้อค่ะทั้งสามกลับหมดแล้วก็พร้อมทั้งมีตัวใดแดนี่ล่ะ
ครับผม
<coughs> แม่ครูบ่ทันได้เบิ่งเพราะว่าสั่งเขามามีว่ามันมีเจ็ดศูนย์นี่ล่ะหลายกว่าหมู่มีเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้านะคะเจ็ดศูนย์
ครับผม ครับผม
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้ากลับทุกตัว
ครับผม
ค่ะสำหรับสิบเก้ากับสิบหกนั่นล่ะ
<chuckles>
<laughs> ปู่ไปบอกเพิ่นเนาะบอก
มันก็เป็น ความ ความฝันของแม่ครูพร้อมเด้อครับ
เออความฝันแม่ครูก็ลืมตั้งแต่ต่องวดเด้เลขเลขสิบหกแม่นบ่
ครับ เอ่อแม่น ฝันเห็นรถ
ฝันว่าจั่งใดเหรอ
เห็นรถคันแหล่น่ะครับ เออ
<laughs> แม่ครูก็ลืมว่ามันงวดก่อน
เออ ครับงวดนี้ครับ
มันจ่อนะก็มัน
ครับ
มันกลับหน้ากลับหลังแล้วแม่ครูก็ลืมค่ะมันมันงานหลายอย่าง
ครับ แม่น
ค่ะบางเที่ยบัดนี้งานปู่ว่าอยากมีงานแม่นบ่พอสิจัดให้
<chuckles>
<laughs> เขาเจ้าว่าเอาหมดละปู่ว่าแต่ปู่ให้โชคให้หมานจังซี้นะเขาเจ้าก็ได้ได้เพิ่นก็มาเฮ็ดตามคำเว้าจังซี้นะแล้วก็
ครับ ครับผม
มาร่วมบุญสำหรับมื้ออื่นเด้อค่ะเทิงโปรยทานขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี นะคะสำหรับโปรยทานเทิงโปรยทานหลายสิ่งหลายอย่างเทิงอาหารการกินมื้อวานมื้อก่อนเพิ่นเอาหยังมาแหน่ยิ้ม
โอ้ หลายครับหลาย
แม่ครูก็พอดีติดงานด่วนวันที่ยี่สิบห้า
แม่นงานด่วนครับ
ค่ะ
ค่ะขอโทษหลายๆคุณแม่บัดนี้รับปากกับเหียนแล้วบัดนี้แรกยี่สิบสี่มันก็บ่ได้มา
ครับ
ยี่สิบห้ามาแล้วก็บ่พ้อ
เอฟ
ค่ะ
เห็นเห็ดตะไคร้อยู่เพราะว่า
เห็นครับ
ถ่ายวิดีโอไปเบิ่งอยู่เทิงบักม่วง
ครับ อ่าแล้วก็เอฟ ซี เพชรบูรณ์ก็เทิงหลายอย่าง
เทิงข้าวแม่นบ่
เทิงขนอกขนม เทิงต้นผ้าป่าล่ะครับ ฝากบักแตงโมไว้
อืมค่ะเพิ่นฝากไว้เดี๋ยวจั่งใดก็เดี๋ยวให้แตงโมลงให้เดี๋ยวสิรับขันบ่แตงโมสินั่นปู่บ่จักหน่อย
ครับผม อืม
ค่ะ
เออจั่งจั่งให้แตงโมลงช่องให้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
อา
ค่ะแม่ครูขอขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นมาเด้อค่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ามีงานสามสิบมีงานสามสิบเอ็ดก็มีงานนะคะค่ะโชคดีค่ะสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
มาได้ตัวเลขให้เขาเจ้า
อาดูก่อน
ปิดแล้ว
ครับ สวัสดีครับ แอดยิม แอดไอ แอดแตงโมครับ สวัสดีครับ ถึงอ่า เอฟ ซี ของน้องหญิงนะครับเนาะ อ่า ครับผม อ่า มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ แอดยิมกับสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่า เป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ครับ มื้อนี้แม่ครู่กับแกงข่าวด่วนนะครับ แม่ครู่เพิ่นกำเพิ่งมาจากคอนเสิร์ตนะครับ อ่า ของเพิ่นนะครับ ทางยโสธรนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ นัด เอฟ ซี แต่ว่า อ่า แม่ครู่ก็บ่ได้อยู่ เพราะว่าเพิ่น ไปด่วนนะครับไปด่วนก็กราบขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งเพชรบูรณ์หรือว่าทุกๆท่านที่เดินทางมาหลายนะครับพร้อมกับมื้อเช้านี้ครับก็จากกาฬสินธุ์นะครับ เอฟ ซี จังจากกาฬสินธุ์ครับที่เดินทางมานะครับอ่าเพราะว่าแม่ครูก็เพิ่งมาถึง นะครับขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์มามื้ออื่นนะครับก็มีเป็นบุญนะครับบุญคือว่าแม่ครูอ่า อ่าจัด ให้ปู่นะครับอ่าเพราะว่าล้านแตกอ่าครับก็จัดให้ปู่ตามอ่าสัญญากับปู่ไว้นะครับอ่ามีครับอ่ามอระไอโปงล่างครับหรือว่ากองเหย้าแต่กองเหย้ากองใหญ่นั่นแหละอ่าครับทีมทีมของอาจารย์มุนตรี ครับผมเอานำ อ่าโปงล่างครับพร้อมกับอ่า นางรำนะครับมาอาเรียนถวายปู่นะครับพร้อมกับ ครับมีตักบาตรช่วงเช้าพร้อมนะครับใส่บาตรตักบาตรช่วงเช้า นะครับช่วง เช้าครับก็ เริ่มตักบาตรพระเจ็ดรูปนะครับเด้อครับมีพระเจ็ดรูปอ่าครับพระเจ็ดรูปแล้วก็ ครับอ่าหลังจากอ่ากิจจัดกิจกรรมแล้วนะครับก็จะมี ครับอ่ามรสพครบงันให้ปู่นะครับก็คือวงดนตรี ครับแม่ครูหอมหวนสามสไตล์คือเก่านั่นแหละครับผมอยู่อ่าบ้านเลขที่ห้าเจ็ดศูนย์หมู่สิบหรือว่าหอปู่ชีปะขาวนะครับประมาณสี่ได้ยินแม่ครูว่าเริ่มตั้งแต่สี่โมงแลงนะครับอ่าคุณปกติเลิกประมาณห้าทุ่มหกทุ่มก็ประมาณนั้นนะครับอ่า เอฟ ซี ท่านใดครับได้เบิ่งอ่าคลิปนี้แล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆนะครับเด้อสำหรับแนวทางนะครับแนวทางที่แม่ครูเพิ่นมักว่าซั่นว่างวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอ่าเพราะว่าอ่ามันสัญจรเนาะครับหนึ่ง ครับก็อย่าลืม อ่าแม่ครูเพิ่นมักอ่าจดไปแล้วครับเด้อก็มี อ่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์นะครับที่เพิ่นดึงลอตเตอรี่ไว้หลายๆเนาะครับอ่าแล้วก็สิบเก้า สิบหกจังซี่ก็อย่าลืมอ่าแต่ว่าอ่าเพิ่นมักก็คือเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ด เจ็ดศูนย์อ่าถือว่าเป็นหลักเจ็ดก็ว่าได้นะครับเนาะอ่าครับก็ขอ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสุขๆมันๆก็อย่าลืมเก้ากับเจ็ดอ่าครับที่ปู่ให้ปัญหาไว้ตั้งแต่ต่องวดนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ทุกท่านครับผู้ใดตีปัญหาออกแล้วครับก็ทักมาบอกกันยินน้ำแน่อ่าครับตีซอยกันเก้ากับเจ็ดอ่าครับผมสำหรับแม่ครูเพิ่นมักงวดหนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดนะครับอ่าแล้วก็ อ่าการไว้คือสิบเก้า กับสิบหกนะครับเนาะอ่าครับผมสุขๆมันมานํกันเพื่อทุกผู้ทุกคนครับอ่าคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการว่าจะเป็น เอฟ ซี ของแอดยิม เอฟ ซี ของแอดไออ่าหรือว่าของน้องหญิงหรือว่าแตงโมนะครับเนาะอ่าครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วสุขๆมันๆลำดับไปด้วยแอดกราบขอสวัสดีครับ